ทรัพย์สิน 63 ล้านบาท ศุภพานี โพธิ์สุ ลูกครูแก้ว นายก อบจ.นครพนม มีสวนปาล์มสวนยาง 5.6 ล้านบาท สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เผยแพร่บัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและผู้บริหารระดับท้องถิ่น มีรายชื่อที่น่าสนใจคือ นางสาวศุภพานี โพธิ์สุ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม บุตรสาวของนายศุภชัย โพธิ์สุ สส.พรรคภูมิใจไทย และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง นางสาวศุภพานีแจ้งสถานะว่าโสด มีทรัพย์สินทั้งสิ้น 63,430,233 บาท ได้แก่เงินสด 1 ล้านบาท เงินฝาก 2,165,808 บาท เงินลงทุน 780,000 บาท เงินให้กู้ยืม 10,800,000 บาท ที่ดินมูลค่า 20,776,000 บาท โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง 13.5 ล้านบาท ยานพาหนะ 7,412,000 บาท สิทธิและสัมปทาน 198,425 บาท โดยมีทรัพย์สินอื่นที่มีราคาตั้งแต่ 200,000 บาทขึ้นไป 7,590,000 บาท มีหนี้สินทั้งสิ้น 4,418,698 บาท ได้แก่เงินเบิกเกินบัญชี 41,901 บาท หนี้สินที่มีหลักฐานเป็นหนังสือ 4,376,796 บาท แจ้งมีรายได้รวมต่อปีประมาณ 2,894,360 บาท แบ่งเป็นเงินเดือน 666,360 บาท ค่าตอบแทน 120,000 บาท เงินประจำตำแหน่ง 120,000 บาท ค่าเช่าคอนโด 108,000 บาท ค่าเช่าบ้าน 3 หลัง มูลค่ารวมกัน 240,000 บาท พร้อมกับหมายเหตุขายสินค้าการเกษตรเป็นเงินสด ได้แก่ ขายยางพาราก้อนถ้วย 1 ล้านบาท ขายมูลสุกรและปาล์มน้ำมัน 640,000 บาท มีรายจ่ายรวม 2,120,457 บาท แบ่งเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว 200,000 บาท ค่าผ่อนรถยนต์ 2 คัน รวม 930,912 บาท ประกัน AIA 5,545 บาท ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องยางพารา 600,000 บาท ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับปาล์มน้ำมันและมูลสุกร 384,000 บาท เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในรอบปีภาษีที่ผ่านมา 1,880,000 บาท โดยมีทรัพย์สินที่น่าสนใจก็คือ นางสาวศุภพานีแจ้งถือครองหุ้น 2 แห่ง ได้แก่บริษัทปานทองธุรกิจจำกัดจำนวน 40,000 หุ้น ได้มาเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2556 มูลค่า 400,000 บาท และบริษัทพารวยอินเตอร์เทรดจำกัดจำนวน 3,800 หุ้น ได้มาเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 มูลค่า 380,000 บาท ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2564 พบว่าบริษัทปานทองธุรกิจจำกัด แปรสภาพมาจากหจก.ปานทองธุรกิจเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2554 ทุนปัจจุบัน 5 ล้านบาท แจ้งประกอบธุรกิจประกอบกิจการให้เช่าทรัพย์สิน ตั้งอยู่ที่ 474 หมู่ 7 ตำบลศรีสงคราม อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ปรากฏชื่อนางสาวศิรินโพสุ น้องสาวนางสาวสุภานี และเป็นบุตรของนายศุภชัย โพธิ์สุ เป็นกรรมการ แจ้งงบการเงินล่าสุดเมื่อปี 2563 มีรายได้รวม 13,179,271 บาท รายจ่ายรวม 7,929,702 บาท เสียภาษีเงินได้ 72,068 บาท และมีกำไรสุทธิ 3,725,090 บาท ส่วนบริษัทพารวยอินเตอร์เทรดจำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2552 ทุนปัจจุบัน 1 ล้านบาท แจ้งประกอบธุรกิจประมูลงานภาครัฐและเอกชน เพื่อเข้ารับสัมปทานสิทธิการเช่าและจัดหาประโยชน์เพื่อให้เช่า ตั้งอยู่ที่ 296/2 ชั้น 4 ถนนนางลิ้นจี แขวงช่องนนทรี เขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร ปรากฏชื่อนายศิวพงษ์โพสุ น้องชายนางสาวสุภานีเป็นกรรมการ แจ้งงบการเงินล่าสุดเมื่อปี 2562 มีรายได้รวม 25,000 บาท รายจ่ายรวม 9,650 บาท และมีกำไรสุทธิ 15,350 บาท อย่างไรก็ดี นางสาวสุภานีมีรายการเงินให้กู้ยืมแก่บริษัทปานทองธุรกิจจำกัด เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2564 เป็นจำนวน 10,800,000 บาท ปัจจุบันยอดหนี้คงเหลืออย่างเท่าเดิม ในส่วนของทรัพย์สินอื่นของนางสาวสุภานี แจ้งถือครองสวนปาล์ม 3 รายการ ได้มาเมื่อปี 2554 รวมมูลค่า 900,000 บาท และสวนยางพารา 7 รายการ ได้มาระหว่างปี 2553 ถึง 2561 รวมมูลค่า 4,750,000 บาท ก่อนหน้านี้ นางสาวสุภานีเคยเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวของนายศุภชัย ก่อนจะลาออกมาลงเล่นการเมืองท้องถิ่น และได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกอบจ.นครพนมเป็นครั้งแรก